บริษัทชุมพล แปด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  ศูนย์รวมสินค้าเครื่องมือช่าง เครื่องมือการเกษตรครบวงจร ตั้งอยู่กิโลเมตรที่ สี่ ถนนรามอินทรา เปิดบริการทุกวันด้วยสินค้าคุณภาพแบรนด์ดังจากต่างประเทศ หลากหลายยี่ห้อ คุณสามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ พร้อมอะไหล่แท้ ต้องที่บริษัทชุมพล แปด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  เปิดบริการทุกวันค่ะ
เครื่องเซาะร่องไม้ TM หกสามห้า ST บาย Zinsano